วันนี้ก็ มารับส้มแล้วเนาะวันนี้เฮามันอยู่ส่องดาวครับเนาะ นี่ครับส่องดาว ส่องดาวครับ นี่ครับส่องดาว นี่ครับอยู่ส่องดาวครับเนาะรับส้มครับมาซื้อปุ๋ย นี่ครับร้านปุ๋ยเอาวันนี้ รับส้มได้ครับ
นั่ง
เอาไปแล้วรอบนี้เนาะ
เออสองปุ๋ยนั่นเองครับ
ซื้อปุ๋ยส่องดาว
ใส่อย่าง
พอดีแล้วอันใดมันสิใหญ่
เนี่ยอันไหนมัน
คนแม่สิจื้อไว้
อันไหนมันไงก็กัน
ว่าดินแม่สิถือตัวใด
อืม
แล้วแต่ดิน
เนี่ยเอาแค่สอบ
เอาสอง เอาสองปุ๋ย
ส่งปุ๋ยหาเอาหารถ ไปเจ้า
ฉีดไปแม่จ๋า
ยาบ่ทันได้นี่ เขาใส่ปุ๋ยว่าเขา
ได้ปุ๋ยนั่นแล้ว
แต่ว่ามันต้นสูงแล้วจักมันสิฉีดได้บ่มันสิฉีดมองที่ว่า
ได้แต่ดินเขาเขากับมูกับไปฉีดตะล่องล่องล่อง คันว่าฉีดจะเลยบัดคนมันยากยัง
บ่
งานค่ะ
เขาใส่เขาอ่ะนั่นรอบนึงแล้ว รอบแต่ก่อนเขาเปิดเขาอ่ะนั่นแล้ว
มีปีขาย <laughs> จะประกาศขายนะครับ
ว่ากันตีออกมาเสีย พอแล้วมันสูงแล้วสูงแล้วมัน
ครับผม
ขายร้านโทรศัพท์ครับเนาะอันนี้ การจ่ายเงิน ครับเนาะ
รอบพระเจ้าพ่นยาง
มีปุ๋ยชนิดหลายชนิดครับ
พ่นยาง
มีปุ๋ยคนปลานะครับเนาะอ่าผมกลับขึ้นครับเนาะ นี่ครับ มีปุ๋ยคนปลา โอ้มีหลายอย่างครับเนาะ <laughs> ก็มารับส้มครับเนาะมันมารับส้มปุ๋ย ปุ๋ยแผ่นดินครับเนาะเพิ่นสิขายครับ หวานต้องเต้งต้องเต้งอยู่หมด <laughs> นะครับเนาะ นี่ครับเนาะ สนใจว่าซื้อน้ำเราแน่เนาะ <laughs> กำลังใจ ครับเนาะ เพิ่นมาเซาซองดาวเพิ่นเพิ่นเพิ่นอายุนี่ดอกเนาะ ที่เซาที่หยังมีเบิด มีอาหารหมูอาหารไก่อาหารหยังนะครับเนาะ สนใจมาซื้อน้ำเราครับเนาะ นะครับปุ๋ยทางหลังก็มีครับเนาะ นี่ครับเนาะ คนซื้อคนซื้อหลาย อ่ะ
ครับ
ของแถมไปแล้วเสียพาตัวนึง
ครับวันนี้ให้ถุงให้ถุงไพ่ก่อน
<laughs> ถุงไพ่ อ่ะ
อ่าสิบหกสิบหกแปดเก้าร้อยแปดสิบ
รับส่ง คนซื้อครับเนาะ
ยางหน่อยคือยางหน่อย ยางหน่อยก็ใส่ได้ครับแต่ว่า ยางหน่อยผมแนะนำใส่ยาลา
ของซื้อ
ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
นี่บ่
ครับ
เล่งตั้งหนาเล่ง
สูตรยางพกยางหน่อยเล่นยาลายี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบสี่ขีดมันพุทถึงสิมาครับ อันยางหน่อยใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนี่ครับดี
อืม มีหลายสูตร
พันร้อย
เพิ่นครับเนาะสูตรเพิ่น
แปดสิบ เพียงครับปุ๋ยยาลา
สูตรปุ๋ย มีแนวเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็ว่าไปครับเนาะ
ว่างหันว่างหัน รอบว่างหันพัน
ครับเนาะ
พันร้อยห้าสิบตอนนี้รอบไปมาพันสองเก้า
เพิ่น มีปุ๋ยทุกอย่าง เพิ่นมีหลายสูตรครับเนาะเพิ่นเลี้ยงไก่
พันสองยี่สิบ
นะครับเนาะ ที่เพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงเงาะ
ที่เรียกของคนตานี่
ครับเนาะนี่ครับ
แปดร้อยห้าสิบ
สามารถติดต่อได้ครับเนาะอันไหนติดต่อได้ก็ สอบถามผมก็ได้ครับเนาะ มาครับเนาะ
ร้อย
มาถามผมก็ได้อยู่ใกล้อยู่ไกล
เยี่ยม แปดร้อยยี่สิบ
เนาะ คนมาซื้อก็ติดต่อครับเนาะ นะครับ <laughs> คนมาซื้อปุ๋ยครับเนาะ
ไปทดสอบ
อ่า
เฮียนอยู่ที่ฝั่ง
มันก็โอ้ยจักจะบอกเลยเนาะมื้อนี้น้ำเบิดแห้งแล้วครับเนาะ
ผมไปส่งก็ได้
กลับมาสนับสนุนเพิ่นก็ได้ครับเนาะมีดาวก้อนบอนก็ได้
ผมผมก็ไปส่งนี่แล้วเนี่ยผมเรียกผมไปส่งได้ เนี่ยได้ร้อย
ก้อนปุ๋ย เส้นปุ๋ยก็ได้ครับเนาะ
ร้อยยี่สิบ
รับประกันชอบแล้วก็มันบ่มีจักสิมีบ่มีแล้วเนาะถามเพิ่นไปเนาะ
เฮียนเจ้าอยู่
ประกันเนาะ ประกันที่ปุ๋ย
ไปอนามัยตรงเข้าไปวะครับ
นะครับเนาะ
อนามัยตรงเข้าไป
อ่ะ คนซื้อก็กดกดติดตามกำลังใจเนาะ Facebook TikTok หยังเนาะ
ครับ
Facebook ก็ได้ครับเนาะได้และสะดวกใจ คลิปใดก็ฟังแต่คลิปนั้นล่ะครับเนาะ
ไอ้เสียงเฮียนได้ลอยปะ
<laughs> นี่แหละครับคนขายปุ๋ยครับเนาะ
ลอยเขาถึงเขา
อ่ะฝากกดติดตามไว้ใจแล้วเนาะไปบ๊ายบายครับ
เลี้ยวเลี้ยวเส้นนั้นเส้นนั้นโค้งเลี้ยวซ้ายลงไปเฮียนเจ้า
โค้งตามทาง
โอ้โค้งตามทาง ครับ ไปฮอดไปฮอดตามทางให้
เอาเรียนไปเรียนมา ก็ได้ไปเย็นที่อย่างนี้เขาโฆษณาให้มันอยู่แหม่หมื่นแหม่
เลี้ยวขวาไป ไป
มีโฆษณาเขาหัวก็โฆษณาเขา
ครับ ครับ
เลี้ยวเอา
<laughs> ครับ
ย่างละสอง
อ่า ครับ
เออไปดูมือ
ถ่ายอยู่ครับ นี่ได้สองปุ๋ยครับ ซื้อมาเป็นพัน พันแปดครับเนาะ เปิดพันแปด อ่าเบอร์นี้ <laughs> เบอร์ติดต่อกับติดต่อนี่นะครับเด้อ ติดต่อนี่ อ่า ติดต่อจะถ่ายคลิปไหม สามารถติดต่อได้นะเพื่อน ไปซื้อปุ๋ยแถวนี้ ใกล้ๆครับเนาะนี่ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเก้าสองเจ็ดสองเก้าห้าโจ๊ะเก้า ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหกเก้า หกเก้าหนึ่งหกซื้อวันเดียนก็เนาะอ่ะ ฝากไว้เนาะคลิปนี้ครับเนาะ กำลังใจให้ เจอใกล้ร้านโทรศัพท์พอดีนี่ ตรงร้านโทรศัพท์ นะครับเนาะ ร้านโทรศัพท์ ครับเนาะนี่ มาซื้อหอดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว อ่าให้รู้จักส่องดาวก็ว่ากัน มาได้ครับ มีทานก็มีดินก็มี อ่ะ คลิปนี้ละ